Good morning สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRO BEAR ช่องที่จะมาแนะนำการเทรด Binary Option นะผ่านโปรแกรมเทรดของ IQ Option นะ ก็เทคนิคในการใช้หรือว่าวิธีการเข้าออเดอร์ของวันนี้ก็จะเป็นตัว BB การอ่านแท่งเทียนและสัญญาณ rejection นั่นเองเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันว่าวันนี้โปรจะเข้าออเดอร์และจะกำไรหรือเปล่า หรือว่าจะขาดทุนหรือว่ายังไงเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป โอเค Good morning student นะ วันนี้ก็ EP ที่ 91 แล้วนะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หรือว่าสนุกกับการชมคลิปสาระหรือว่าเทคนิคอะไรกันก็แล้วแต่นะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะยังไม่มีบัญชีเทรดและอยากจะร่วมลงทุนหรือว่าเริ่มหาเงินกับตัว binary option หรือว่าตัว IQ option เนี่ยนะ แล้วยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ที่รายละเอียดใต้คลิป หรือว่าดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงกดเข้าไปกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านก็จะมีบัญชีเทรดได้และสำหรับใครที่กดผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตอะไรแบบนี้มันจะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลด แล้วเราก็กดติดตั้งเนาะติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่าน แนะนำเป็นตัว Gmail นะจะสะดวกไวที่สุดไปสมัครได้เลยใส่รหัสผ่านก็จะมีบัญชีเทรดกันและง่ายๆ student เนาะวิธีการสมัครอะไรง่ายแน่นอนไม่ต้องอธิบายยาวเนาะแล้วก็อายุต้องมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะถึงจะมีบัญชีเทรดได้สำหรับใครที่อยากจะติดต่อคอร์สเรียนกับโปรนะก็นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ติดต่อสอบถามกันมาได้เงื่อนไขมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้ที่ LINE แอดตัวนี้นะก็สแกนมาสอบถามกันได้เลยนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นการเทรดอย่างที่บอกต้นคลิปนะเป็นการเทรดด้วยตัว BB Bollinger Band เนาะค่าการตั้งค่า BB ก็ตามนี้เลย student ที่โปรใช้นะ แต่ในคลิปนี้นะจะไม่ได้ใช้ BB อะไรหรอกเป็นการอ่านแท่งเทียนตัว rejection นะ จะมี BB ประกอบเล็กน้อยใครตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยไป
คำเตือนการลงทุนนี้มีความเสี่ยงสูง อาจมีการลุ้นระทึกขี้หดตดหายเยี่ยวเล็ด student โปรดใส่แพมเพิร์สและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความปรารถนาดี Thank you student.
โอเค วันนี้มีทุนอยู่ 200 เหรียญนะ student เปอร์เซ็นต์กำลังดีเลย 92% นะ ก็มาถึงก็ตาม step เราก็เปิดคู่เงินให้เรียบร้อย แล้วค่อยสแกนกราฟสแกนแนวกันอีกทีนึง แต่อย่างที่รู้ๆกันคือ OTC เนี่ยกราฟมันจะวิ่งแบบวูบวาบวูบวาบหรือว่าบางทีมันก็จะเป็นกราฟไหลๆเลยนะ เราก็ต้องสังเกตกราฟอ่านแท่งเทียนให้ละเอียดนิดนึงก่อนนะ ก่อนที่ว่าเราจะไปเข้าออเดอร์เนาะโอเคนะ ทุน 200 เหรียญเราก็เทรดไม้ละ100นะไม้ละ100 50%ของพอร์ตที่เราเติมไปนะ ตาม step เราคือถ้าชนะ 2 ไม้ติดปิดไฟนอน แพ้ 2 ไม้ติดปิดไฟนอนอะไรแบบนี้ student โอเคไหมโอเค ถ้าโอเคแล้วก็ตีแนว <laughs> ตีแนวก่อนตีแนว มาถึงก็ต้องตีแนว <laughs> ไม่ตีแนวเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าจะเข้าจุดไหนอะไรยังไงตรงไหนเป็นแนวรับตรงไหนเป็นแนวต้านอะไรอย่างนี้แนวต้านก็อยู่ข้างบนนะแนวรับก็อยู่ข้างล่างตามนั้น student เราก็ตีไปก่อนนะสำหรับมือใหม่ก็ไปดูในคลิปสอนเทรดก่อนได้นะโปรทำไว้ให้แล้วนะวิธีการเข้าด้วย BB ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วก็ไปดูก่อนเบื้องต้นนะสำหรับ มือใหม่นะมาถึงก็ตีแนวก่อนอันนี้เห็นไหมอยู่ข้างล่างก็แนวรับแค่นี้ student จะไปยุ่งยากอะไรใช่ไหมอันนี้แนวรับแนวรับเราตีโอ้ได้แนวรับมาหลายแนวแล้วว่ะโอ้ยดูกราฟไปดูกราฟมาก็เชงเชงว่ะเฮ้ยยังไม่ได้เข้าออเดอร์ทีนี้นะโอ้ยคู่นี้ EG เป็นไง ดูแนวก่อนที่เฮ้ยย่าดูมันชนติดแนวต้านตรงนี้แนว doji นะนี้ มันน่าสนใจนะนี่ ใช่ไหมโอ้โหแต่มันหมดเวลาแล้วหมดเวลาเข้าแป๊บนึงแป๊บนึง AC ได้ไหม EJ นี่ขึ้นเป็นเทรนส่วน EU กราฟตอนนี้ ตีแนวรับก่อนตาม step อะแนวรับอยู่ด้านล่างแค่นี้เร็วเด่นอายา EU ตอนนี้กราฟไม่ปิดบนแนวนะ ถ้าเป็นรูปแบบ Basic Rejection ต้องปิดบนแนวนะหุยหุยหุยแต่เปิด gap อยู่ด้านบนแต่โอ้โหกราฟขึ้นไปแล้วนะตรงนี้ก็มีแนว PA อยู่นะแนว PA ทั้งนั้นเลยตรงนี้ย่อแรงซื้อนะแต่แท่งนี้ขึ้นไปแล้วเป็นสีเขียวนะเดี๋ยวไปได้ไม่ได้มันพุ่งไปราคาพุ่งไปแล้ว โอ้กราฟแบบเป็นเทรนเยอะว่ะโปรไม่ค่อยถนัดกราฟเป็นเทรนเท่าไหร่ว่ะมี EU เนี่ยแหละน่าจะเข้าเขานั้นแนวตรงนี้แข็งแรงนะแต่ เราเข้าไม่ทันแท่งเขียวนี้ถ้าชนะนี่กูโม้ได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยนะแท่งเนี้ยโอ้โหชนะแบบเขาขึ้นไปแบบสุดๆเลยนะแต่เข้าไม่ทันว่าจะเล่นเข้าไม่ได้ด้วยแหละมันแท่งก่อนหน้ามันไปอยู่ในแนวไงแล้วอยู่แท่งนี้กระโดดมาแล้วราคามันอยู่นอกตัว BB ด้วยมันไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเลยนะแต่ตอนนี้เป็นรูปแบบ PA เขียวกลืนกินนะโอเค PA เขียวกลืนกินมี reject กดขึ้นนะเข้าไปก่อนนะเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบาย ไอ้ย่านี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้สวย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 เอ้ยอย่าลงอย่าลงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วค่อยเคลียร์เข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันสวยสวยไม่มีแรงขายโอ้โหไม่มีแรงขายดิ ขึ้นไปตาขึ้นไปโอเคสวยงามแบบนี้พุ่งขึ้นไปเลยเร็วเด่นสวยงามที่สุดแล้วโอเค หนาขึ้นไปแล้วติดแรงขายตรงนี้ว่ะรุ่นระทึก <laughs> ตาม step ตาม step ติดแรงขายตรงแนว doji ตรงนี้มันน่าจะดีดไม่นี่เนาะเพราะเราได้ตรงปลายไส้เลยไงแต่เด่นเห็นไหมมันติดปลายไส้แบบเนี้ย โอ้โหชนะขาด student ชนะขาดถึงจะติดแนวต้านตรง doji ตรงนี้ก็ไม่เป็นผลหรอกดูจากทรงแล้วเป็นไง ชนะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ใส โอเคมาดูเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้นะว่าเอ้ยโปรเข้าด้วยเหตุผลอะไรนะก็อย่างแรกเลยแนวตรงนี้เป็นแนวรับนะส่งราคาขึ้นไปแนวตรงนี้เป็นแนวไอ้นี่ด้วย PA ด้วยนะจะเล่นก็คือเขียวกลืนกินส่งกราฟขึ้นต่อมาราคานี่ส่งเป็นแรงขายส่งราคาลงมาพอส่งราคาลงมาเนี่ยให้เราสังเกตแท่งนี้ก่อนตอนแรกเนี่ยแท่งเนี้ยโปจะรอเข้าออเดอร์อยู่เหมือนกันเพราะว่าต้องสังเกตนะเนื้อของแท่งเทียนเนี่ยเห็นไหมไอตัวหนาๆเนี่ยดีดขึ้นไปอยู่ด้านบนเนี่ยอันนี้จะเข้ารูปแบบ Basic Rejection คือราคาไม่ผ่านแนวเนาะเราจะถึงเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปได้แต่ทีเนี้ยราคาเนี่ยมันลงมาปิดอยู่ในแนวก็แสดงว่าเข้าไม่ได้นะไอแนวตรงเนี้ยเนาะไม่เข้าเงื่อนไขราคาอยู่กลางน้ำพอราคาอยู่กลางน้ำแท่งต่อมาเปิดแท่งเห็นไหมมันเปิดแท่ง แล้วก็กระโดดขึ้นมาอยู่บนแนวเลยทั้งที่จริงเนี่ยมันควรเปิดอยู่กลางน้ำแบบนี้เนาะอันนี้ก็เข้าไม่ทันเนาะถึงมันจะกระโดดแก็บขึ้นมามันก็ขึ้นไปเลยเนาะตรงนี้พอขึ้นไปเลยเนี่ยมันก็เกิดเป็นแท่งเขียวแท่งใหญ่พอเกิดแท่งเขียวแท่งใหญ่เนี่ยมันก็เป็นรูปแบบเขียวกลืนกินตรงนี้ก็เป็นเขียวกลืนกินนะพอเป็นเขียวกลืนกินเนี่ยตรงนี้ก็มีเขียวกลืนกินอีกหนึ่งจุดเห็นไหมเป็นเขียวกลืนกินที่แสดงว่าเฮ้ยแรงซื้อเนี่ยชนะแรงขายนั่นเองเนาะแล้วก็ส่งราคาขึ้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งแนวคือแนวเส้นกริดนั่นเองแนวเส้นกริดคือเลขลงตัวลงศูนย์ไม่ก็ห้าตรงนี้เห็นไหมสีเทาๆจางๆตรงเนี้ยที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยนะคือมันเป็นเส้นกริดราคาเนี่ยมันมาเปิดอยู่เหนือเส้นกริดแล้วก็อยู่เหนือแนวพวก PA เห็นไหม PA เขียวกลืนกินเขียวกลืนกินเขียวกลืนกินเขียวแท่งนี้ก็เป็นเขียวแท่งใหญ่ส่งราคาขึ้นเหมือนกันก็เป็นจุดที่มีแรงซื้อนั่นเองเราเห็นว่าจุดนี้มีแรงซื้อเราก็รอให้ไอ้แท่งเทียนเนี่ยแท่งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยวิ่งกลับลงมาที่แนวพอกลับลงมาที่แนวมีสัญญาณดีกลับเราถึงจะเข้าออเดอร์นั่นเองประมาณนี้ในการเข้าออเดอร์คือรูปแบบ PA เขียวกลืนกินเกิดขึ้นที่แนวรับแล้วก็เกิดที่ BB ด้วยนะอันนี้เป็นเส้น BB ราคาแท่งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยขึ้นมาปิดอยู่เหนือเส้น grid ด้วยแล้วก็ลงมามี reject โปรกดขึ้นนะในออเดอร์นี้เป็นรูปแบบ PA นั่นเองก็ได้มาทั้งหมด 92 เหรียญนะในออเดอร์แรกในคู่ EU โอเคมาได้มา1คู่โอ้โหตรงนี้ดูเดี๋ยวค่อยอธิบายนะเดี๋ยวค่อยอธิบายเดี๋ยวรอสัญญาณก่อนรอสัญญาณมี reject กดลงโอ้โห ดีดมาแบบนี้โอ้โหแม่เจ้าโอ้โหดูมันดีดดูมันดีด student ไอแนวตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันลุ้นก่อนพวกมันติดแบบนี้โอ้โหตายตายตายมันติดกันอย่างนี้โอ้ยฆ่ากันชัดๆเดี๋ยวนี้มันฆ่ากันชัดๆแต่ลงมาแบบนี้สวยไหมน่าจะสวยไหมโอ้โห student เอาลุ้นระทึก มันไม่ลุ้นมันไม่ได้เลยนะลงมาติดแลตาเนาะแต่ราคาลงมาอย่างนี้โอเคแล้วผมว่าผมก็มีสิทธินะมีสิทธิชนะแล้วล่ะลงมาสวยๆแบบนี้คงไม่ดีดอะไรนะคงไม่ดีดอะไรนะน่าจะสบายว่ะวันนี้สองไม้แน่นอนสองไม้แบบไวๆเลยสองไม้ติดอย่างนี้โอ้ชนะแบบเอ็น สวยงาม
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยออเดอร์แบบต่อเนื่องอะนะอย่างที่บอกในออเดอร์ที่แล้ว student คือเนี่ยที่เราลุ้นไอ้แท่งนี้กันก่อนหน้านี้ออเดอร์ที่แล้วเนี่ยเราหวาดเสียวไอ้แนว doji ตรงนี้มันจะคอยกดราคาลงมาอยู่ มันจะคอยดีดดันกลับเพราะว่าไอ้ตรง doji ตรงนี้มันมีอะไรจะด้วยแรงขายส่งราคาลงมาตรงนี้อยู่เห็นไหม พอมันมีแรงขายเนี่ยมันจะคอยกดราคาเนาะไอ้แท่งที่เราเข้าออเดอร์ก่อนหน้าเนี่ยที่เราชนะไปออเดอร์แรกเนี่ยมันก็ขึ้นมาโดนแรงขายตรงนี้แล้วเราสังเกตเนื้อแท่งเทียนเห็นไหมเนื้อแท่งเทียนดันลงมาปิดอยู่ใต้แนวตรงนี้เห็นไหม doji ตรงนี้ เป็นแนวหนึ่งแนวนะส่งกลับลงไอ้แท่งก่อนหน้าที่เราเข้าไปเนี่ยมันขึ้นมาข้างบนที่แนวใช่ไหมแล้วลงไปพอจบแท่งเนี่ยมันลงมาปิดด้านล่างก็แสดงว่าแนวต้านตรงนี้ไม่ผ่านหรือว่าแรงขายตรงนี้ไม่ผ่าน student นะแล้วก็ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือแท่งเทียนเนี่ยเล็กลงกว่าแท่งก่อนหน้าแท่งเขียวตรงนี้เป็นแท่งเขียวแข็งแรงพอเขียวแข็งแรงเสร็จปุ๊บพอราคาเนี่ยมันวิ่งมาเจอแนวที่มีแรงขายอยู่มันก็กดราคาเนาะเนื้อแท่งเทียนที่เราเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นแท่งจะเรียกว่า doji ก็ได้ในแท่งนี้นะที่เราเข้าแท่งแรกนะเป็นแท่ง doji ราคาลงมาปิดใต้แนวก็แสดงว่ามันเล็กลงกว่าแท่งก่อนหน้าเห็นไหมแท่งเขียวนี้กับแท่งเขียวนี้แท่งนี้ใหญ่กว่าแท่งนี้เล็กกว่าก็แสดงว่าแรงซื้ออ่อนแรงแล้วก็ราคาลงมาปิดใต้แนวแรงขายตรงนี้แข็งแรงไม่ให้ราคาผ่านไปได้ปิดใต้แนวแบบนี้ก็ไอ้แท่งเขียวแท่งนี้ก็จะกลายเป็นแท่งยืนยันปิดแท่งปุ๊บราคามันก็ปิดอยู่ใต้แนวเป็นแท่งยืนยันให้แล้วก็แท่งถัดมาเป็นแท่งที่เราเข้าออเดอร์นี้ราคาก็วิ่งขึ้นไปตืดตืดตืดแล้วก็มีสัญญาณดีดกลับของราคาเราก็กดเข้าออเดอร์นะแต่อันนี้ดีดแรงไปหน่อยนะด้วยความเป็น OTC ราคาก็ลงมาติดอยู่กลางแท่งแบบนี้นะก็ได้ลุ้นหน่อยนึงแต่ก็เฮ้ยราคามันมีแรงขายเยอะอยู่ก็ดันราคาลงมาเป็นแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้นะได้มาอีก1ออเดอร์นะในคู่นี้ EU แบบต่อเนื่องเลยได้มา92เหรียญ2ไม้ปิดไฟนอนซา student งานวันนี้ก็มาสรุปยอดกันดีกว่าก็เราเริ่มที่200เหรียญนะ200เหรียญก็จบงาน2ไม้ติดปิดไฟนอนของเราก็จบงานที่384เหรียญนะก็เป็นกำไรของเราในวันนี้นะก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,440 นะคูณ35 ในเรทค่าตอนนี้นะพอใจและ2ไม้ใช้เวลาประมาณในการเปิดตั้งแต่เปิดกราฟจนเข้าออเดอร์จบ2ออเดอร์เนี่ยรวมทั้งดูกล้องดูกราฟแล้วก็ประมาณ 8-9 นาที student 8-9 นาทีแต่พอเทรดจริงๆเนี่ยมันก็แค่2ไม้นะปิดไฟนอนแล้ว student ก็2ไม้ได้ออเดอร์ไววันนี้เพราะว่าเราอ่านกราฟเฮ้ยมัน พอดีมันได้จังหวะนะ student เมื่อกราฟมันเข้าทางมันก็ได้จบงานไวแบบนี้แหละ student เนาะเป็นวันที่สบายหนึ่งวันนะในการเทรดของเรานะก็สองไม้ปิดไฟนอนและสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปก็สำหรับที่ใครที่ดูคลิปอะไรของผมแล้วก็อย่าลืมเอาไปฝึกเอาไปอะไรให้มันชำนาญก่อนนะถึงจะเทรดเงินจริงอะไรกันนะก็ใช้โปรแกรมฝึกหัดอะไรไปก่อนนะสำหรับมือใหม่เมื่อมั่นใจแล้วค่อยเติมเงินจริงเริ่มลงทุนกันได้เลยนะ student ขอให้ student ทุกคนโชคดีทำกำไรกันได้ในตลาด Binary Option นี้นะสำหรับวันนี้ Goodbye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า student bye.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student Pro ไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.